เมื่อสักครู่เราบอกว่าคนท้อง 3 เดือน อายุครรภ์3 เดือนขึ้นไปเนี่ยสามารถไปฉีดวัคซีนได้ทีนี้มีคำถามน่าสนใจค่ะ ถ้าไม่รู้ว่าตัวเองท้องแล้วฉีดวัคซีนก่อนจะเป็นอะไรไหมคะคุณหมอ
โอ้ค่ะ ตอนนี้ก็เจอประปรายนะคะน้องสัง
อืม
ก็คือฉีดวัคซีนเพราะไม่รู้ว่าตนเองท้อง คือช่วงโควิดนี่คือสังเกตว่า
ค่ะ
จำนวนคนท้องมากขึ้นนะคะ ไม่น่าเชื่อ
<chuckles> ค่ะ
พบว่าคนท้องมาตรวจไม่เว้นแต่ละวันเลย ก็คือไม่แน่ใจว่าตัวเองท้องหรือเปล่า แล้วก็ฉีดวัคซีนไปแล้ว
อืม
ก็สรุปว่าฉีดแล้วฉีดเลยค่ะ ไม่มีอันตราย
ค่ะ
คือตอนนี้ยังไม่พบว่ามีอันตรายนะคะ แต่เข็มที่2ให้เกิน3เดือนนะคะ เข็มแรกบางทีฉีดไปแล้วนะคะ
ค่ะ
มาเจออีกทีว่าท้องเดือนครึ่งฉีดตอนท้องนะคะ ก็สรุปว่ายังไม่ต้องกังวล ตอนนี้เจอเยอะด้วยน้องสัง
อืม
เจอหลายคนทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องตรวจติดตามต่อไปนะคะ ในกรณีที่เราไม่แน่ใจว่าเราท้อง ก็ตรวจก่อนนะคะว่าท้องไหม ถ้าท้องอย่าเพิ่งฉีดวัคซีนนะคะ แต่ถ้าไม่รู้แล้วฉีดไปแล้วก็ต้องตรวจติดตามเด็กค่ะ อย่าลืมบอกคุณหมอที่ฝากท้องนะคะว่าฉีดวัคซีนก่อน
อืม
3เดือนค่ะ
ค่ะ อย่าลืมบอกคุณหมอเนาะแต่ว่าถ้าตอนนี้ฉีดไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะยังไงซะเนี่ยถ้าหากว่าเรารู้แล้วว่าเอ๊ะเราท้องหรือว่าเราตั้งครรภ์ก็ต้องฝากท้องโดยด่วนอยู่แล้วเล่าทั้งหมดให้คุณหมอฟังเลยนะคะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้